สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ถ้ามาพบกับเราสองคนนะคะ แสดงว่าต้องมีความรู้ดีๆเกี่ยวกับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองมาฝากกันอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ มีคำถามเข้ามามากมายเกี่ยวกับการฝึกเดินด้วยไม้เท้า เนื่องจากวิดีโอคราวที่แล้วเราสอนวิธีการเลือกไม้เท้าที่เหมาะสมไป ซึ่งสามารถติดตามชมได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ ในครั้งนี้เราก็เลยจะมาสอนวิธีการฝึกเดินด้วยไม้เท้าอย่างถูกต้องกันค่ะ
การฝึกเดินอย่างถูกวิธีนะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งค่ะ ถ้าเราเรียนรู้ที่จะเดินอย่างถูกวิธีเนี่ย ก็จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจนะคะ และทำให้เราเนี่ยกล้าไปใช้ชีวิตประจำวันได้เองค่ะ ถ้าเราใช้ไม้เท้าอย่างผิดวิธีแล้วเนี่ย ก็จะทำให้เกิดผลเสียนะคะ แล้วก็เกิดอันตรายอีกด้วยค่ะ
แล้วการเดินแบบผิดวิธีที่เราพบในผู้ป่วยสามารถเห็นรูปในรูปแบบใดบ้างคะ
ส่วนใหญ่เลยนะคะ ก็คือจะหมุนไม้เท้าผิดด้านค่ะ
อืมอืม
ก็จะทำให้เกิดการสะดุดหกล้มได้ง่ายนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือตำแหน่งการวางไม้เท้าที่ผิดนะคะ ก็คือมาวางด้านหน้าตัวเองนะคะ ก็จะทำให้เกิดการขวางทางการเดินค่ะ แล้วตัวเราเนี่ยก็จะโน้มไปด้านหน้ามากเกินเนาะ ก็ทำให้การทรงตัวเนี่ยหรือว่าเสียไปนะคะ หรือว่ารูปแบบการเดินเนี่ยก็จะไม่ดีด้วยค่ะ
นอกจากนี้การฝึกเดินอย่างถูกวิธีจะช่วยส่งเสริมให้เกิดการเคลื่อนไหวและการลงน้ำหนักที่ถูกต้องทำให้ผู้ป่วยสามารถเดินได้อย่างปลอดภัยด้วยค่ะ ก่อนที่จะฝึกเดินเราควรเตรียมความพร้อมอะไรบ้างคะ
ค่ะ ปัจจัยสำคัญเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อค่ะ ความทนทานของกล้ามเนื้อนะคะ รวมไปถึงความสามารถในการทรงตัวด้วยค่ะ เราจะฝึกเดินนะคะ เมื่อเราพร้อมที่จะเดินเท่านั้นค่ะ และความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเรามากพอนะคะ โดยเราดูได้จากอย่างเช่น เราสามารถนั่งทรงตัวได้เองนะคะ อย่างน้อย สอง นาที และยืนได้เองอย่างน้อย สามสิบ วินาทีค่ะ ซึ่งรูปแบบการเดินนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สอง รูปแบบค่ะ
ค่ะสองรูปแบบนี้ก็คือ หนึ่ง Three Point Gait หรือการเดินแบบสัมผัสพื้น สาม ครั้งใน หนึ่ง วงจรการเดิน และ สอง Two Point Gait หรือการเดินแบบสัมผัสพื้น สอง ครั้งใน หนึ่ง วงจรการเดินค่ะ
แล้วแบบไหนง่ายกว่ากันนะคะ
อันจริงแบบ Three Point Gait จะง่ายกว่า งั้นเรามาเริ่มที่ Three Point Gait กันก่อนเลยนะคะ เริ่มต้นด้วยการยืนจับไม้เท้า น้ำหนักอยู่ที่ขาทั้งสองข้าง ยกไม้เท้าไปด้านหน้า โดยข้อศอกอยู่ในลักษณะงอเล็กน้อย ไม่เหยียดตรง ลำตัวไม่ก้มหรือแอ่นมากจนเกินไป จากนั้นก้าวขาข้างอ่อนแรงไปด้านหน้า สิ่งสำคัญเมื่อก้าวไปแล้ว ไม่ควรก้าวเลยไม้เท้า เพราะจะทำให้น้ำหนักตัวตกลงไปด้านหลัง และเสี่ยงหงายหลังล้มได้ เมื่อก้าวขาข้างอ่อนแรงแล้ว ให้ถ่ายน้ำหนักไปที่ไม้เท้าและขาข้างอ่อนแรง ต่อด้วยก้าวเท้าข้างแข็งแรงตาม โดยควรจะวางเท้าข้างแข็งแรงให้เลยเท้าข้างอ่อนแรงไปด้านหน้า หรือเลยไม้เท้าไปเล็กน้อย โดยให้ระยะก้าวยาวเท่าที่สามารถทรงตัวได้ เมื่อครบหนึ่งวงจรการเดินคือ หนึ่ง ไม้เท้า สอง เท้าข้างอ่อนแรง สาม เท้าข้างแข็งแรง ก้าวต่อเนื่องไปเรื่อยๆ การก้าวเท้าข้างแข็งแรงให้เลยข้างอ่อนแรง จะเป็นการฝึกกระจายน้ำหนักให้ไปตกในขาข้างอ่อนแรง และเป็นการฝึกเดินในรูปแบบการเดินที่ใกล้เคียงการเดินในชีวิตประจำวัน
ค่ะถ้าเริ่มฝึกเดินใหม่ๆนะคะ แนะนำให้เดินแบบ Three Point Gait ก่อนนะคะ และที่สำคัญเนี่ยควรจะมีญาติหรือคนดูแลอยู่อย่างใกล้ชิดนะคะ โดยญาติเนี่ยก็ควรที่จะยืนอยู่ด้านอ่อนแรงนะคะ เยื้องไปทางด้านหลังค่ะ ถ้าอยากจะเพิ่มความปลอดภัยนะคะ แนะนำให้ใส่เข็มขัดด้วยค่ะ เพื่อง่ายต่อการพยุงนะคะ และช่วยป้องกันการตกหกล้มได้ง่ายค่ะ
และถ้าหากจะเลือกใช้วิธี Two Point Gait ก็ควรมีความสามารถในการทรงตัวระดับหนึ่ง การเดินแบบ Two Point Gait จะช่วยให้ผู้ป่วยเดินได้เร็วขึ้น แต่ผู้ป่วยต้องมีความมั่นคง อย่างเช่น สามารถยืนขาเดียวได้นาน สาม วินาทีค่ะ
นอกจากนี้นะคะ รูปแบบการเดินเนี่ยก็ต้องแล้วแต่ผู้ป่วยเนี่ยมีการตัดสินใจแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่ผู้ป่วยจะนำไปใช้ร่วมด้วยนะคะ
เริ่มต้นด้วยการถ่ายน้ำหนักไปอยู่ขาข้างแข็งแรง ยกไม้เท้าและก้าวขาข้างอ่อนแรงไปด้านหน้าพร้อมกัน โดยไม่ควรก้าวเท้าเลยไม้เท้า เพราะจะทำให้เสี่ยงหงายหลังล้มได้ หลังจากนั้นถ่ายน้ำหนักไปที่ไม้เท้าและขาข้างอ่อนแรง ตามด้วยก้าวเท้าข้างแข็งแรงให้เลยเท้าข้างอ่อนแรงไปด้านหน้า หรือเลยไม้เท้าไปเล็กน้อย โดยให้ระยะก้าวยาวเท่าที่สามารถทรงตัวได้ ครบหนึ่งวงจรการเดินคือ หนึ่ง ไม้เท้าและขาข้างอ่อนแรง เท้าข้างแข็งแรง ก้าวต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เป็นอย่างไรบ้างคะกับการฝึกเดินด้วยไม้เท้าที่เราสองคนแนะนำในวันนี้ คงไม่ยากเกินไปนะคะ หากมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมอง สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะคะ เรายินดีตอบทุกคำถามค่ะ
สามารถติดตามรับชมความรู้ดีๆจากเราสองคนได้ใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ